ผมทีมงานแอดเทวดานะครับผมแวบหลบก่อนนะครับหลบครับว้าวนะครับผม
อยากเป็นเขามาตัดลิ้นมาไฟดำ
ลุงหลอดมายืนถ่ายอยู่หน้าฐานเลยนะครับเพื่อสิมาถ่ายแอดเทวดานะครับผม
โตว่าเจอต้องเสียงคุณแม่สิยางพานว่าเงี้ยเล่า
เรื่อง ครับทีมงานแอดเทวดา
ออกมาเลย อืม กระตุ้นพี่น้อง ว่าให้กระตุ้นกระช่วยขึ้น อ่ะร่วมด้วยช่วยกันนะเด้อ พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ก็ได้ เราก็อีนั่งน้ำเด้อท่านเด้อ อ่ะ เราให้เพิ่นแน่เพราะให้ทางบ้านเพิ่นมีรายได้ นำกัน
นี่ครับแอดเทวดากำลังเคลื่อนพ้นขึ้นสู่ฐานนะครับตอนนี้ชักลอกขึ้นฐานแล้วนะครับผม งานเปิดงานเลยนะครับเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้าน ดงมั่นนะครับผม ตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับลุงหลอดปักหลักอยู่นี่นะครับมาถ่ายแอดเทวดาให้พี่น้องได้รับชมครับ นี่ครับ
ย้อนย้อนย้อน ย้อนเชียร์ ย้อนเชียร์
ไอแอดนะครับ เป็นไปเร่งหางล็อกหางนะครับ ตอนนี้น้องอาร์มนะครับ ทีมงานแอดเทวดาครับ ข้างบนหุ่น มือนามขีกระลืนครับ เทพกาโตะกับเทพปลาแดกนะครับผมอ่ะ
ที่ไปบุญ
<laughs>
คนละกัน คนละบอก อ่า ปืนเยอะเขาก็ได้หรอก หายาก เพียงแต่เขา ไม่เอาด้วย
FC หลายเหลือเกินนะครับมื้อนี้นะครับผมทีมงานแอดเทวดาบางแรกแหงมานด้วยนะครับผมเปิดงานพร้อมนะครับ
เล่าฝันบอกไฟดับ
นะครับผม ลำโตงามเหลือเกินนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปแอดเทวดานะครับผมตอนนี้นะครับ
อ่ะบัดนั้นคำสารแจกแจก สาร
แอดเทวดา
ขอให้คุณทุกสูงด้วยเจ้าฟ้าตกใจใส่เล่าหลาย
เดี๋ยวนะครับ
ทุกทุกทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขอให้นั่นแอดเทวดาจงโชคดีความ ขอนั่งไป
ไปได้นะครับโว้ยลุงหลอดออกมาบ่ทันนะครับเพราะว่ามันคนหลาย อ่าไปได้นะครับ
ออกตัว มือมือ ปลายทางเป็นรูปลักษณ์แบบไหนติดตามต่อไป
ติดตามต่อไป มือนี้บ่หมุนนะครับมือนี้ออกเนืดๆนะครับต้นเต้นต้นเต้นไป โอ้ยลุงหลอดอยู่ในห่มนะครับเพราะว่าคนมันแน่นแล่นออกมาบ่ทันนะครับผม พอข้าไปเชียร์
จังหวะสุดท้ายเขามีดนะครับ
ข้างในอยู่ครับ โอเคครับ นอนไว้ลูกนอนไว้ ออกขึ้นบ่หมุนนะครับต้นเต้นต้นเต้นสิกองก้นแหลว่ากองก้นแหลนะครับไปได้เสยนะครับรอลุ้นเลยนะครับผม
มีบอหลุดบอโพนะครับ
องศานี่ถือว่าเก่งอยู่นะครับบ่หลุดบ่โพนะครับตอนนี้ หางเบาแน่ครับหางเบาครับผมเออ เออ หางเบาคัดจักเสียเบาแห้งครับเบาคักครับรอลุ้นกันไปน้ำอาจารย์สร้างนะครับผมนี่ครับน้องอาร์มนะครับผม เบาคักคักครับขอให้มานครับสี่ร้อยสามสิบนะครับบางนี้นะครับผม
ใจรอดนะครับ
อดใจไว้อดใจรอครับมารุ่นไปกับทีมงานอาจารย์สร้างครับ แอดเทวดา ร้อยยี่สิบผ่านไป
ใจรอ
ไปได้สบายใจองศาถนัดครับสำหรับนี่หารอรุ่นกันไปนะครับผมเนี่ยแอดคามาเชียเองเลยนะครับเมื่อนี้ครับเหลือแต่หมานครับไปได้ไปได้ครับ
การบรรยายบอต่อเนื่องครับเนื่องจากว่าหางบั้งไฟเขาหลังมือ
โอ้ยใจหายใจความนะครับผมบังไฟแต่ว่าไปได้นะครับเดี๋ยวมันหมานมันหากินเองครับ ร้อยหกสิบผ่านไป
จับมุมไว้ในเด้อมันลมแห้ง
เออ <laughs> อีกเท่าไหร่ไก
สองร้อยสี่
อ๋อหายอีกสองร้อยสี่สิบนะครับผม
ลากควันจางๆออกมาครับ
พอมันได้ เอาควรปล่อยควรจางๆออกนะครับอ่ะรอลุ้นครับ
ลากควันจางๆรับค่าควัน
เออ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย หลับค่าควน เออ
ตำแหน่งหางอยู่ฝ่าพื้นครับ
สุดยอดครับ หลับค่าควน หลับค่าควนไปเลยนะครับผม สุดยอดนะครับผม เออ
เบา
โอ้ยหางเบา นี่แหละจังสีละมันมันมันจังสีได้หลาย
สองร้อยครับสิบคะแนนผ่านไป
เออ สุดยอดครับสุดยอด
แห้งมาจะสายมาเทินอยู่หัน
อ่า เฮ้
หาหางเสียงสิหางยังแห้ง มันต้องไปเห็นแห้งนี่ละ โอ้ยมาเสือเขียวนี่ก็ไปเบิ่งบุญไฟอยู่เลยพ่อใหญ่ พ่อลุงแม่ป้าเอาอานาเบ้าให้ไปเบิ่งบังไฟก่อน
โอ้ยสุดยอดครับเชื่อมั่นนะครับผม
เกิดตัวได้ฝักพื้นครับ
อ่าเบาโลกไว้
เดตีขวางดี
เฮ้ยบ่หายละละอ้าว
หางด้านขวาหัวด้านซ้าย
สะใจเลยครับผม
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
โอ้ จะเป็นเบาแกกมันเด้
เอ้ยเบาแจกมันเดียว
ลงเบาๆ
โยกเบาเบาโลกเบาเบา เฮ้ยลุงหลอดกระเสียไปน้ำเพลินนะครับ
ไปจะฟังแต่ฟังเดียวไฟดับ
ม่วนสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับผม
ไปจอดก็โดนแล้ว อยู่ในป่าพื้นๆครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นมีน้ำเงินสลับบางๆนะครับ
สุดยอดสุดยอดนะครับ
นั่นบังไฟ โยกเบาๆสุดยอดน้ำหนักหาง ที่เราเบิ่งน้ำเงินบางๆนะครับที่อยู่ เหนือหัวขาวส้มยกขึ้นไปนะครับ ตอนนี้หางมันอยู่ในป่าตอนนี้มาหาน้ำเงินแล้วนะครับที่อยู่เหนือหางส้มยกนะครับ มีตรงโมเด่นกว่ามูนะ หางจะต้องขึ้นไปนิดเดียว สี่ร้อยสามสิบ
สี่ร้อยสามสิบ
ใช่ผ่านไปเบิ่งว่ามันสิบังบ่ เอาบ่บัง บังเลยห้าร้อยกันบ่บังก็จะได้สี่ร้อย
ผมมวนนะครับบรรยากาศนี่มามา
โยกตามลมปิวตามลม
ลุงหลอดบ่ตัดเลยนะครับผม
นี่
ลุงหลอดบ่ตัดออกนะครับผมลุงหลอดถ่ายให้เชียร์ไปน้ำกันยาวๆเลยนะครับผม
ออกได้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หางควันบาง
หวานวะหวานวะ
คอยโยกคอยหมุน
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับผม
เพื่อบังเพื่อบอในดินป่าเท่าๆครับ
หวานวะอามหวานวะ หวานเลยนะครับผม สุดยอดนะครับผม เอาละครับมารอลุ้น
เบาเป็นเบา
เบาเป็นเบาเฮ้อ
บังเป็นบังบัง
สี่ร้อยเตือนลูก
หวานวะบ้างนี่หวานวะ
หวานเจี๊ยบ
นี่หวานเจี๊ยบ <laughs> นี่ไม่ธรรมดานะครับผม นี่ครับ พอแอดเลยนะครับผมนี่หวานเจี๊ยบกับเป็นคือกันน้ำมูนะครับผม
ร้อยครับ หกสิบผ่านไป
สุดยอดอีหลีนะครับผมและเพิ่นตีฮะ ผมกับโมโห เพราะพอซื้อยังก็คือพอ ซื้อยังก็คือ พอซื้อยังครับผมเป็นพอแอดแม่นบ่
ผมบอกครับ คือพ่อใหญ่ชัดครับ
พอพอชัด
เป็นพ่อเฒ่า
เป็นพอเฒ่าแอดพอชัดนะครับโบเจ้าตีราคาได้งามมากแต่พวกคอยตีบ่ได้
เออบ่ได้เบิ่งหมู่ไฟดี
ห้าสิบแปดสิบห้าครับ
แจ๋วนะครับผมโอ้สุดยอดนะครับผมพอชัดนะครับ
นางด้วยชวนกันอยู่ได้ได้ได้เด้อ
เป็นพอเฒ่าไอแอดนะครับ ผมพอชัดนะครับ
ยืนยืนบ่ได้ บางในตามใหญ่นะครับอ่ามันมีพื้นอยู่ดอกข้างล่างไม่ใช่ปัญหาดอก
สีไว้สีไว้สีเลย ของดีต้องชี้ให้คนดูนะครับผม
บ่ได้อยู่ไกลปานใดดอก
ยาวๆเลยนะครับ
สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยผ่านไป เห็นอยู่ดอก
แต่เอานี้มันจะออกมาออกมาแล้วนะครับ
เอ้ยรุ่นออกมา มันมีฝ่านะครับฝ่าเมฆตาม
ออกมามันเดปลายออกมานะครับออกมาจะได้ปลายมานะครับ ดูปลายเป็นภาษาเหมือนกัน
ยี่ไป
เออออกมาจะได้ปลายเลยนะครับ เอาปลายเรื่องนะครับเอาปลายเรื่องไม่เป็นเสียบนะครับเรื่องนะครับ เรื่อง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 เลยนะครับ
พอแปรเสียบนะครับผม
นะ
สุดยอดสุดยอด
ตามลงมา
ตามลงมาตึมเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม มือน้ำกาโตะเทพกาโตะนะครับผม มือน้ำขี้กระลืนครับขอบคุณที่ มือนี้พามาเบิ่งหางมาไปครับทีมงานเบนนำชัยนะครับผม
กับแจ้งให้พี่น้องรับทราบแจ้งให้พี่น้องรับทราบ เนื่องจากบั้งไฟมันเหลือหลายเบนนำชัยเป็นบั้งไฟเก่งอีกหนึ่งค่ายที่ลูกหลานนำมาร่วมแข่งขัน ผลงานสิเป็นลูกหลักแบบไหนนั้นสักครู่
รอลุ้นรอเชียร์ครับเบนนำชัยครับ สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้พามาเบิ่งหางมาไปครับทีมงานเบนนำชัยนะครับผม
กับแจ้งให้พี่น้องรับทราบแจ้งให้พี่น้องรับทราบ เนื่องจากบั้งไฟมันเหลือหลายเบนนำชัยเป็นบั้งไฟเก่งอีกหนึ่งค่ายที่ลูกหลานนำมาร่วมแข่งขัน ผลงานสิเป็นลูกหลักแบบไหนนั้นสักครู่
รอลุ้นรอเชียร์ครับเบนนำชัยครับ
ครับเรียบร้อยกะสิได้ทำการเลยนะครับอ่ะ เอาจังไงลูก สูง ลงใกล้ๆได้หลายๆนั่นคือทางช่าง ต้องการพี่น้องแฟนพันไลต้องการขอให้กำลังจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปลงไป ไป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 
การเดินทางดีมากๆ
ดีนะมากๆนะครับการเดินทางครับ
รุ่นติดตาม
สุดยอดการเดินทางแล้วนะครับผมที่รี่เลย เบนนำชัย แก้วเลยนะครับ
มันไปสะบัดกาบนิดนึง
ลอยสามสีผ่านไป บ่หูการเข่าข้อนะครับรอลุ้นระทึกกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับผม ให้จักสามร้อยกลัวจังโผล่มานะครับจักสิผ่านนะครับผมอ่ารอลุ้นกันไปครับ มองเลขสี่ร้อยนะครับผมค่าขึ้นได้งามปานนี้นะครับรอลุ้นกันไปนะครับผม
ขออีกสองร้อย
สอง สองร้อยผ่านไปหาอีกสองร้อยครับ
สิบผ่านไป
สองร้อยหกสิบผ่านไปบ่ยังเจอนะครับ สามร้อยสิบวิผ่านไป โอ้โหยังให้ได้เห็นนะครับ
มา
โอ้สี่แงนก็ตั้งเลยนะครับ
ตรงตรง
สี่สูงนะครับ
ก่อนดำเขาเบิ้งไว้ พุ่นพุ่นพุ่นเขาเบิ้งพุ่น
แมน ฮะ
อ่า บอพุ่นพุ่นเบิ้งอยู่พุ่นเออเบิ้งเขาไปเบิ้งพุ่น รอเป็นยังเนาะ ครับชัดเจนนะครับชัดเจนครับ ครับชัดเจนนะครับ ตรงกันไป
สะใจครับสะใจ สุดยอดสุดยอด
สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านไป
สามร้อยเจ็ดสิบห้าผ่านไป
สี่ร้อยก็หลายเติมนะครับ
สี่ร้อยกับหลายเติมครับสำหรับทีมงานครับ
นะ
โอ้ยสะใจครับสี่ร้อยผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับสำหรับเบนน้ำชัยนะครับผมติดติด
เบา เป็นวงกับแคบ
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆยังแงนข้อตั้งอยู่นะครับ
สี่ร้อย
ยังยังฉี่
สามสิบผ่านไป
เติม สี่ร้อยสามสิบผ่านไปนะครับผมทีมงานสุดยอดมากๆนะครับ
แน่นอน นะเขาทำได้
เขาทำได้นะครับตอนนี้นะครับสำหรับเบนน้ำชัยนะครับผม สี่ตำลงมาเติบแล้วนะครับ สี่เลาะๆเกือบไปใหม่แล้วนะครับตอนนี้
ครับของเพลิน
ครับของเพลินครับ
กับเรื่องไฟที่น้ำหนักหางเบามากๆนะครับ
เบาเป็นเบานะครับ
บินสูง
บินสูงเบาด้วย
ลงช่องพอดีพอดี
ลงช่องพอดีพอดีครับ
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา
ตามลงมาตึม
ตึม
เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
สี่ร้อยเจ็ดสิบสามครับเป็นนำชัยนะครับผมโอ้ยบรรยากาศสุดยอดมากๆขอบคุณ
นะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
มา